สวัสดีครับ
อืมสวัสดีลูก <laughs>
<laughs> เนี่ย
อ่าว่า
บ้านไม่ใช่ safe zone อืม
จริง
ฮะ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าคำนี้เนี่ยไม่เคยได้ยินใช่ไหม
สมัยแม่มันยังไม่ได้พูดคำนี้
สมัยแม่พูดคำว่า
บ้านไม่น่าอยู่
อ๋อโอเคโอเค
อืม อยากจะหนีไปไกลๆ
อ๋อ
มันเป็นความหมายไง แต่อันนี้คือมันแบบกระทัดรัด
บ้านไม่ใช่ safe zone
ใช่ อันนี้คือศัพท์สมัยใหม่
เออเออเออ
อ่าสมัยแม่ก็ไม่มีหรอก
เออซึ่งแม่เคยเจอไหมเรื่องนี้
เรียนมหาลัยถึงต้องไปอยู่หอไง ถึงอยากอยู่หอมาก เลือกอันดับหนึ่งคือมหาลัยต่างจังหวัดเลย
เพื่อ
ไปอยู่หอ
อ๋อโอเค
อ่า ถ้าเลือกมหาลัยกรุงเทพต้องไปอยู่บ้าน
อ่า
อ่า เราก็เลือกต่างจังหวัด
อ่า
เพราะว่าเราจะไปอยู่หอ
อ่าอ่าอ่า
ฉันจะโบยบิน
ช่วยบิน
<laughs> ฉันจะไปสู่อิสรภาพ
อืมเรื่องบ้านไม่ใช่ safe zone หรือว่าบ้านไม่น่าอยู่เนี่ยที่แม่เคยเจอนี่มีตัวอย่างยังไงบ้างไหม
ก็คือมันเป็นคนสมัยก่อนไง ที่เขาจะต้องควบคุมดูแลลูกทุกฝีก้าว จะต้องดูว่าลูกคุยกับใคร ลูกมีจดหมายใครจะต้องเปิดดู
จดหมาย
อ่า มีจดหมายสมัยก่อน
อืม
เลิกเรียนปุ๊บต้องถึงบ้าน ต้องไปรับไปส่ง ห้ามไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเด็ดขาด ห้ามไปค้างบ้านเพื่อน ห้ามไปต่างจังหวัด ห้ามไปทัศนศึกษาใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือ
อืม
คือบังคับทางกายภาพ
อ่าคือ
อ่า
ก็คือที่แม่เคยเจอก็คือเหมือนมีการกดดันมากจนเกินไป
อ่า
อ่าทำให้รู้สึกว่าไม่มีความเป็นส่วนตัว
อ่า อันนี้อันหนึ่ง
อืม
อืม กับอีกอันนึงก็คือโดนด่าตลอดเวลา
ทำร้ายจิตใจ
คือคำว่าด่านี่มันก็แล้ว แล้วแต่นะว่าความรุนแรงเนาะ ความเข้ม ก็อาจจะเป็นแบบถ้อยคำหยาบคายก็มีใช่ไหม ถ้าไม่เป็นถ้อยคำหยาบคายก็อาจจะเป็น เอ่อ น้ำเสียง
อ
อ่า ที่เราไม่รู้สึกว่า
ืม
เฮ้ย เขาบ่นเพราะรักเราเลยอ่ะ เขาบ่นเพราะเขาเกลียดเราหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า ใช่ไหม คำว่าบ่นเนี่ย มันต้องแบบทำยังไงให้คนฟังรู้สึกว่า เฮ้ย แม่เขาหวังดีกับเรานะ
ก็แต่จริงๆคำว่าบ่นเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นจากความเป็นห่วง
ถูก
ใช่ไหมมันก็คือการพูดออกไปว่าคนพูดเนี่ยอยากให้คนทำทำอะไร
อืมอืมอืม
อยากให้แก้ไขอยากให้ปรับปรุงอยากให้พัฒนาแต่ว่าพอมันใส่น้ำเสียงที่มันไม่น่าฟังใส่ความรู้สึกที่มันดูเหมือนกระแนะกระแหนดูเหมือนแบบรู้สึกไม่ดีอะ
ใช่ใช่ อืม อืม อืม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  อ่า
คนฟังก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือการบ่นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพูดด้วยเหตุและผลว่าเออทำไมถึงอยากให้ทำแบบนี้ทำแบบนี้มันจะดีต่ออะไรนะอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคำแนะนำ
อ่า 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 อ่า
เออใช่ไหม
แต่บางทีเนี่ยคือคน คนพูดเนี่ยก็เป็นคนไง
อา
อ่า ถ้าพูดครั้งแรกมันก็ยังพออธิบายเหตุผลได้ไงยังพอใจเย็นได้ไง
อืม อืมๆ
ครั้งแรกไม่ทำ ครั้งที่สองพูดอีก
อืม อืม
พอครั้งที่สามมันไม่มาแล้วไง มัน มันไม่ได้แล้วไงมันมันจะต้อง
<chuckles> ไม่ได้แล้ว
action แล้วอ่า
เออ
แม่ว่ามันต้องทั้งคนพูดและคนฟังอ่ะ มันจะต้องแบบ
เออ
เออไปด้วยกันไงอ่า
อา อาก็คือคนฟังก็ต้องมีการปรับตัวมีการปรับปรุงด้วย
เออ ใช
มันไม่ใช่แบบฟังแล้วก็แบบทะลุหูไปเลยอย่างงี้มันก็จะ
่ใช่ เออเออ มันก็เลยทำให้คนพูดเนี่ย มันมีลิมิต <chuckles> มีลิมิต
เออ อาแล้วงั้นในเรื่องบ้านไม่ใช่ safe zone อะนอกจากในเรื่องของความกดดันที่มากจนเกินไปเรื่องของการใช้คำพูดที่ดูไม่น่าฟังมันมีอะไรได้อีกไหมทำให้เกิดเหตุการณ์เนี้ย
อืม บรรยากาศในบ้าน
อือฮึ
อ่า ทำให้ไม่น่าอยู่ เช่น เสียงดัง เสียงดังนี่คือไอ้ข้างๆบ้านเราไม่พูดถึงนะ
อืม
เอาคนในบ้านเนี่ยพูดคุยกันด้วยเสียงดัง
อืม
ถ้อยคำหยาบคายหรือทะเลาะกัน พอคนทะเลาะกันอ่ะ คนเราอยู่ในบรรยากาศที่คนหน้าบึ้งใส่กันอ่ะ เด็กก็ไม่อยากอยู่ไง
อืม อืม
ใช่ไหม บางทีพ่อแม่คิดว่าทะเลาะกันเด็กไม่รู้เรื่องหรอก มันยังเล็ก คือบางทีไม่ต้องทะเลาะกันก็ได้นะ แค่พ่อแม่ไม่พูดกัน
อ๋อ
ลูกก็ไม่อยากอยู่แล้วใช่ปะ
อ่า อันนี้คือไม่ได้มี ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการกระทำต่อลูกหรือเด็กโดยตรงนะ
ใช่
แต่ว่าเป็นบรรยากาศโดยรวม
ใช่ใช่ใช่
อ่าที่อาจจะมีความรุนแรง
ใช่
หรือว่ามีบรรยากาศที่มัน <tsk> ไม่น่าอยู่ใช่ไหม
อา อา ใช่
แล้วเรื่องบ้านไม่ใช่ เซฟโซน เนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่ไหม
มาก สมัยก่อนอาจจะไม่เท่าไร
เพราะ
เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ได้อันตรายมากเท่าตอนนี้
อา อือ ๆ
อ่า สิ่งเร้า สิ่งกระตุ้น หรือว่าสื่อเนี่ยมันไม่ ไม่ชัดเจน ความรุนแรงความร้ายกาจเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าตอนนี้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือสังคมภายนอกบอกเลยว่ามันอันตรายมาก พ่อแม่ยิ่งต้องสร้างบ้านให้เป็น safe zone ให้ได้
อืม ๆ
safe zone ในทั้งร่างกายและจิตใจให้ลูกเราแข็งแกร่ง พอที่จะไปสู้กับโลกภายนอกได้
อืม
ถ้าบ้านไม่ใช่ safe zone โอกาสที่ลูกจะทนทำร้ายร่างกายและจิตใจเนี่ยสูงมาก
จากภายนอก
ใช่ ซึ่งสุดท้ายก็คือใครเป็นคนเสียใจล่ะ มันก็วนกลับมาที่ตัวเราใช่ไหม
อา ก็คือพ่อแม่
อา ใช่
อา อ้าว แล้วแม่คิดว่าจะทำยังไงให้บ้านเป็น เซฟโซน
ก็ทำให้บ้านน่าอยู่ ทำให้ลูกอยากอยู่บ้าน ไม่ใช่แค่ตัวบ้าน แต่หมายถึงลูกอยากอยู่กับพ่อแม่ แต่ไม่ใช่หมายความว่าลูกเป็นลูกแงมาเกาะติดเป็นแบบกระเตงเข้าเอวเลยไม่ใช่นะ เออ หมายถึงว่าเป็นที่พักใจเขาได้ตลอดเวลา ทำยังไงที่เราจะให้ ให้เราเนี่ยเป็นที่ที่เขาสามารถจะไม่ว่าจะบาดเจ็บร่างกายและจิตใจกลับมาก็คือมาเยียวยาที่บ้านเนี่ยได้
อืม ก็คือไม่ว่าจะเจอปัญหาภายนอกอะไรมาก็ตาม
ใช่ใช่
ที่บ้านก็พร้อมที่จะเป็น เซฟโซน ให้เสมอ
ใช่ ๆๆ
อือ ๆ ๆ
คือเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่าง เราต้องรู้ความสำคัญของมันก่อนถูกไหม
อา
อา
อา ๆ ๆ ๆ
ใช่ไหม เราถึงจะไปทางนั้นได้ใช่ไหม มันถึงจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะทำให้บ้านเราเนี่ยเป็น safe zone สำหรับทุกคนที่อยู่ในบ้านโดยเฉพาะลูกเราเนี่ย
อืม
เราก็ต้องปรับ ต้องคอยสังเกตว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่ใช่นะ มันเริ่มแบบ toxic เหรอ เริ่มมีพิษแล้วเหรอ อา
อา ๆ เริ่มแบบ เริ่มไม่ใช่แล้ว
เออ เริ่มไม่ใช่ ก็คือต้องมีสติตลอดเวลา แต่ไม่ใช่การ spoil ลูกนะ คนละอย่างกันนะ คือการที่เลี้ยงลูกให้ ให้รู้สึกรักไว้ใจเราไม่กลัวเรา อยากอยู่กับเราเนี่ย มันไม่ใช่การตามใจลูกไง คือเลี้ยงลูกมันเป็นศิลปะไง
<chuckles> ศิลปะ มันไม่ได้ตายตัว มันไม่ได้เป๊ะ
ใช
ๆว่าต้องทำ
่ใช่
หนึ่งสอง สาม สี่ นะ
ใช่ใช่
เออ
การสอน การพูดต้องมี ต้องมี ต้องมีมากด้วย แต่ทำยังไงที่จะสอนให้ถูกเวลา สอนให้ถูกจังหวะ ใช่ไหม
อืม
จังหวะนี้อย่าเพิ่งสอน อ่ารอตอนนี้ค่อยสอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นพ่อแม่มันไม่ง่าย อืมมันไม่ง่าย
อืม
มันไม่ง่าย โดยเฉพาะถ้าเราตั้งมั่นว่าอยากให้บ้านเราเป็น safe zone เนี่ย
อืม
ยากมากแต่ถ้าเราทำได้นี่บอกเลยว่ามันผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย
อืม
มันก็เหมือนเราปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผลผลมันออกมามันน่ากินมันเฮ้ยมันดีว่ะอ่าอันนั้นมันคือความภาคภูมิใจ
อืม ๆ ก็คือพ่อแม่ต้องเห็นความสำคัญของ
อืม
บ้านที่เป็น safe zone ก่อน
ใช่ใช่ใช่
อา แล้วก็ต้องมาดูว่ามีปัจจัยอะไรเกี่ยวข้องบ้าง กายภาพทำให้รู้สึกว่าไม่กดดัน การใช้คำพูด
อืม
หรือสภาพแวดล้อมโดยรวม ใช่ไหมเราก็ปรับไปทีละข้อ
อืมอืมอืม
ทีละข้อ ซึ่งจริง ๆ แล้วพ่อแม่ก็เป็นคนเปล่า
ใช
คือ คือ่ไม่ใช่ว่าพ่อแม่คือ perfect รู้ทุกอย่างไปหมดว่าแบบว่าโอ้ต้องพูดแบบนี้นะ
ถูกถูกถูก
ต้องเข้าหาแบบนี้นะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
คือเราก็ไม่ได้พูดเพราะไม่ได้ไม่ได้แบบเอาใจลูกไม่ได้เลี้ยงให้ลูกเป็นคุณหนู
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายไม่ใช่เลี้ยงแบบนั้นก็ยิ่งทำให้ไปสู้โลกภายนอกไม่ได้อีกใช่ไหมอ่าแต่ว่าทำยังไงที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยทั้งที่เราดุเขาแต่ทำยังไงให้เขารู้ว่าที่เราดุเขาเพราะเรารักเขา
อืม ๆ อืมเออ
อันเนี้ยสำคัญอันเนี้ยสำคัญเราสอนเขาเพราะเราอยากให้เขาได้ดีเนี่ยแต่ไม่ใช่พูดว่าเนี่ยฉันตีเธอเพราะฉันอยากให้เธอได้ดีนะอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่
อา อืม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเด็กอะไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ฟัง อ
อืมอืม
คำที่พ่อแม่พูด
ใช่
ไม่ใช่เห็นสิ่งที่พ่อแม่ทำ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยเปล่าซึ่งความรู้สึกนี้ก็อาจจะเกิดจากจังหวะที่ทำ
อืม อืม
จังหวะที่สอน
อืม
หรือการใช้คำพูดต่าง
อืม
ๆ เนี่ยมันรวมกัน
คือมันพวกนี้มันต้องแบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆไงมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยช็อตนี้เฮ้ยใช่ว่ะ
อืม อืม
ช็อตนี้เฮ้ยได้ว่ะคือเราก็ต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันยากนะแม่ว่า
อืม อืม ก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าวันเดียวจบอะ
อ่าใช่ใช่มันเป็นงานที่ไม่มีบรรจบแล้วก็เป็นงานที่ต้องคอยติดตามผลงานเราทำแบบนี้เฮ้ย
<chuckles> วันนี้เวิร์ก เออ
เฮ้ยมันแรงไปว่ะ
เออ
ลูกต่อต้านเลยไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องปรับต้อง
เออ วันนี้ work พรุ่งนี้อาจจะไม่ work
เออหรือว่าเฮ้ยแบบนี้เราตามใจมากเกินไปไม่ได้ไม่ได้แล้วคือต้องแบบต้องแบบยิ่งกว่าการสร้างบ้าน
อือ ๆ ๆ ๆ
เออยิ่งกว่าการสร้างบ้านสร้างบ้านมันผิดมันยังทุบมันยังรื้อได้ใช่ไหมเออแต่ถ้าเด็กเกิดบาดแผลอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็ก็อาจจะยาก
ที่pawinสังเกตเนี่ยก็คือว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าบ้านไม่ใช่ safe zone เนี่ยเพราะว่ารู้สึกไม่เป็นส่วนตัว
อ๋อไม่มีที่ส่วนตัวใช่ไหม
เออเออใช่ถ้างั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราอยากให้บ้านเป็น safe zone เนี่ยเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับลูกเหรอ
อืมอืม
เออ
คือพื้นที่ส่วนตัวอาจจะไม่ได้หมายถึงห้องส่วนตัวก็ได้นะอย่างเช่นเขาอาจจะมีไดอารี่
อ่า
อ่าหรือโต๊ะหนังสือเขาสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยที่เราไม่ต้องไปจัดให้เขาเขาอยากจะวางอะไรก็คือตรงนั้นเลยเออ
เออ
คือถ้ามันเป็นห้องส่วนตัวมันก็ยังมีพื้นที่ใช่ไหมทีนี้เราพูดถึงคือเป็นพื้นที่ที่จะไม่มีใครไปยุ่งกับเขาอะไม่ไปค้นไดอารี่ไม่ไปเปิดกระเป๋าไม่ไปจัดกระเป๋าจัดกระเป๋าให้มันต้องตอนจิ๋วเนี่ยมันลืมของบ่อย
อืม อืม เออ
ดูที่เช้าเนี่ยไปครบไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าโตแล้วเราจะไม่ไปเราจะไม่ไปค้นเราจะไม่เปิดห้องลูกไปโดยที่ไม่บอกก่อนไม่เคาะก่อนไม่แต่ว่า บาง บาง มันก็ใช้ได้ในบางกรณีเนาะ
คือเรียกว่าในแต่ละบ้านเนี่ยมีระยะห่างที่เหมาะสมเนี่ยไม่เท่ากัน
อื
มีความเป็นส่วนตัวของลูกเนี่ยที่ไม่เท่ากัน
อ ๆ ๆ ๆ
แต่คิดว่าทุกคนน่ะต้องการความเป็นส่วนตัวจริงๆ
อื อๆ ใช่ถูก
เอ่อ ความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็อย่างที่แม่บอกคือว่ามันอาจจะเป็นของบางชิ้น
ๆ อา
ที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็น
ใช่
อ่า หรือว่าพื้นที่สักโซนเล็กๆอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของของมันจริงๆ
อา เออ ๆใช่
การที่เขาโดนรุกล้ำ การที่เขาโดนแย่งมันไปเนี่ย จริงๆแล้วมันเหมือนกับเขาเสียสิ่งสำคัญในชีวิตเขาไปเลยนะ
อืม อืม
จริงๆการที่แบบเขาโดนรุกล้ำความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย
ถ้าตอนเล็กมาก ๆ นี่ก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากไง
อืม
ไอ้เรื่องห้องส่วนตัวเนาะ เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนจัดการเรื่องเสื้อผ้า เรื่องอะไร ใช่ไหม แต่ถ้าเขาโตพอที่เขาจะแต่งตัวเองได้เนี่ย เออ อันนี้ก็ต้องมี มีพื้นที่ส่วนตัวให้เขานะ เราจะไม่เปิดไปห้องเขาโดยที่ไม่บอก เราจะไม่ไปค้นห้อง
อืม
เราจะไม่ไปทำความสะอาดให้ อะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม
ๆ ก็คือต้องทำเอง แต่ทีนี้ก็จะมีคนถามว่า อ้าว เราก็ไม่ได้รู้สิว่าลูกแบบ
อืม
คุยกับใครลับหลังเรา ไปมีอะไรซ่อนในกระเป๋าเราหรือเปล่า หรือแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่า ซึ่งพวกเนี้ยแม่ว่าอะไร
แล้วแม่คิด
เขาไม่บอกเราเพราะอะไร เขากลัวเราว่า เออ
อ๋อ จริงๆแล้วคือที่พ่อแม่หลายคนไม่ได้ให้ความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็คือด้วยความเป็นห่วง
อืม อา
อ่า อยากที่จะรู้ข้อมูลของลูกให้มากขึ้น
อาใช่ จะได้ช่วยแก้ไขปัญหา
อ่า แต่ว่าแม่คิดว่าถ้าเราคุยกันทุกวัน
อืม
อ่า ลูกเนี่ยแหละที่จะเป็นฝ่ายบอกเราเอง
ใช่ๆ
แล้วเราก็จะไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัยว่าลูกมีอะไรปิดบังเราอยู่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ๆ ๆ แล้วคือสำคัญน่ะมันต้องคุยกับลูกทุกวันไง
อืม
ต้องคุยแล้วก็ต้องรู้ คือลูกทำอะไรเนี่ย ถ้าเราคุยกันทุกวันเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีอะไรผิดปกติไหม
อืม แต่พ่อแม่เนี่ยพอผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีบางทีก็ลืมเนาะ
อา
เออ แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงลูกด้วยมันก็อาจจะบังตาไปนิดนึงว่า
จริง ๆ
เออ เราจะต้องให้พื้นที่ที่เป็นส่วนตัวให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกเหมือนกัน
อืม
เออ ใช่ พ่อแม่ก็ต้องอาจจะต้อง balance ในเรื่องนี้นะ อู้ยากนะเนี่ย
ใช่บางทีลืม ลืม
อืม
ลืมไป เพราะว่าตอนเราเป็นลูกมันก็นานแล้วไง เออ
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า แล้วบางคนก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันถูกเลี้ยงมาแบบเนี้ย เฮ้ย ฉันได้ดีอะ อาเพราะฉะนั้นฉันก็ต้องเลี้ยงลูกฉันแบบนี้
อืม อืม
เออ แต่บางทีนะเราก็ต้องแบบหลับตาข้างหนึ่งอะ
อืม
อืม อย่าไปเครียดมาก จุ๊กจิ๊ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออ อะไร บางทีก็ต้องปล่อยผ่านบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วบ้านที่เป็น safe zone เนี่ยมันจะเห็นอะไรเป็นรูปธรรม ลูกจะเป็นยังไง พ่อแม่จะเป็นยังไง
มีความสุข
มีความสุข
มีความสุข มีความสุข ก็คือทุกเรื่องในชีวิตเราเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้ว
อ่า
นะ คนที่ไม่มีปัญหาคือคนตายไปแล้วแหละ จบ จบ จบเรื่อง อ่า แต่ถ้าเรามีความสุข แล้วบ้านเราเป็น safe zone เราก็พร้อมจะแก้ปัญหาไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
ตามเล็กใหญ่ แล้วแต่เลย ถ้าบ้านเป็น safe zone คือทุกอย่างเนี่ยมันแก้ได้ อ่า คือแก้มันอาจจะแก้ถูกไม่ถูกก็ได้นะ แต่มัน มันมีคนที่พร้อมจะแก้ไปด้วยกัน มีคนที่พร้อมจะ support เรา อ่า อันเนี้ยแม่ทำว่าทำให้มันการใช้ชีวิตมันมีความสุขแล้วก็มีความหมาย อืมซึ่งปัญหานั้นมันอาจจะแก้แล้วไม่ดีก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีคนที่พร้อมจะแบบแก้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แม้ว่าอันนั้นคือความสุขของการใช้ชีวิต
อืมอืมอืมคือสำหรับเด็กเนี่ยหรือสำหรับลูกเนี่ย คือบ้านเนี่ยมันเหมือนกับเป็น สิ่งที่แบบ สำคัญนะแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับสมมุติว่าเราอาจจะไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาพี่ปรึกษาคนรู้จักอะไรมาอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ควรที่จะมีที่บ้านคอย support นะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม
อืม อืมว่าทำไมเราถึงต้องบอกว่าบ้านต้องเป็น safe zone เพราะว่าสังเกตดูสิเวลาเราเหนื่อย
อืม
เวลาเราเจออะไรแบบเซ็งๆแย่ๆในที่ทำงานหรือข้างนอกปุ๊บเราไงกลับบ้าน
อืมอืม
แปลว่าอะไรบ้านน่ะมันคือที่พักพิงของเราไงทั้งร่างกายและจิตใจ
อืมซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีจุดนี้
อืม เออ
เราจะไปทางไหน
ใช่เคว้งสิใช่ไหม
เออ
เออแต่ถ้าปุ๊บเราเหนื่อยงานเราเจอคนแบบแย่ๆมาอย่างเงี้ยเหนื่อยงานเราเนี่ยก็กลับบ้านดีกว่า
อืม
ทำยังไงที่เราคำว่ากลับบ้านเรานี่ไม่ได้หมายความว่ากลับไปนอนที่บ้านไงแต่กลับไปแล้วมีคนที่ คอยอ่ะกินอะไรไหมลูกเอาอะไรไหมนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
กลับไปเจอคนที่บ้าน
ใช่
กลับไปเจอสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่
ใช่ใช่เจอคนที่ไม่ซ้ำเติมเราอ่าคนที่มีปัญหาแล้วเราเขาไม่คาดคั้นอ่าแต่เขาพร้อมที่จะรับฟังคอยที่จะ support เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมนั่นแสดงว่าเราจะสร้างคำว่า safe zone ได้ดีที่สุดเนี่ยคือตอนที่ ลูกหรือว่าคนคนนั้นน่ะมีปัญหาป่ะ
อ่าใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นคือหมายถึงว่าการแสดงออกของเราอ่าแต่ว่าคือเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็ต้องค่อยปลูกฝังไปเรื่อยๆใช่ไหมไอ้ปัญหาที่เกิดมันอาจจะแค่เริ่มจากใส่เสื้อไปโรงเรียนผิดวัน
ใช่ อืม อืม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 
เอออะไรเงี้ยคือเล็กๆน้อยๆอ่ะลืมดินเอาดินสอมาหรือเขียนกอไก่ไม่ได้
อืม
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยมันคือขั้นตอนที่พ่อแม่ต้องเรียนรู้ว่าจะทำให้ลูกรู้สึกว่ามั่นใจในการเดินต่อไปยังไง
อืม
ถ้าสมัยก่อนเขียนกอไก่ไม่ได้ไง
ทำไง
ตี
เออตีโอ้โหมันจะเขียนได้ไหมนะ
อ่าตีเขียนไปน้ำตาหยดไป
โอ้ยตายแล้วแล้วมันจะเขียนได้ไหมนะ
อืม แต่ถ้าเราเป็นคนสมัยใหม่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นพ่อแม่นะเราจะไม่ทำแบบนี้กับลูก ถ้าเลี้ยงลูกเรียนเขียนกอไก่ไม่ได้ลูกก็ไปเขียนขอไข่ก่อน
อืมให้กลับมาเขียนกอไก่
อ่าถ้าลูกเขียนขอไข่ไม่ได้ก็อ่ะไปเขียนตัว A B C ก่อน
อืมอืม
อ่าคืออะไรสักอย่างอ่ะก็เปลี่ยนไปให้ลูกเออตรงนี้ไม่ได้เราก็ยังมีทางไปนะ กอไก่ไม่ได้เอาเขียนเลขหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมี มีวิธีการที่จะ ทำให้ลูกรู้สึกว่าเฮ้ย เขามีคนคอยประคองอยู่นะแต่ไม่ใช่ไปอุ้มลูกนะอ่าแต่หมายถึงว่ามีคนคอยประคอง
อืมอืมอืม
เลี้ยงลูกมันก็สนุกดีนะ
สนุกดีอ่ะ
สนุกดีอ้าวที่แม่ฟังแม่พูดเนี่ยสนุกไหม
สนุกอ่ะ อืมฟังเหมือนจะสนุกเรื่องจริงอ่ะจะไม่สนุก
สนุกไหม สนุกไหมอยากจะมีสักคนนึงเอ้ย
อื ม
หวยมันจะออกเป็นรางวัลที่เท่าไหร่วะ
ได้รางวัลด้วย
อ่ามันจะเอาไปสองตัวไหมหรือว่าเฮ้ยเราอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งอ่าเห็นไหมหรือว่าอ้าวตายโดนกินหมดตัว
โดนกิน
โดนกินอ่าก็เหมือนเลี้ยงมันเหมือนเล่นหวยเล่นหวยนี่มันยังแบบ ขึ้นกับคนอื่นใช่ไหมโชคชะตาอย่างเดียวเลยใช่ไหม เออแต่ว่าอันเนี้ยคือเราทำยังไงเราก็ได้อย่างนั้น
แต่ว่าถ้าในยุคนี้เนี่ยที่มันแตกต่างกับยุคก่อนเนี่ยก็อย่างที่แม่บอกว่าสื่อมันมีอิทธิพลมากขึ้น
อืม อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็โอกาสที่ลูกเนี่ยจะหาที่พึ่งพิงอื่นๆเนี่ยมากกว่าสมัยก่อนว่าเออเหมือนสมัยก่อนคือถ้าเกิดสมมุติว่าโอที่บ้านอาจจะแบบกดดันอาจจะมี
อืมอืมอืม อืม
บรรยากาศที่ไม่ค่อยน่าอยู่แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะทนอยู่มากกว่าสมัยนี้สมัยนี้คืออาจจะแบบโอเคโซเชียลมีเดีย
อ่าใช่ใช่ใช่ ไปเลย
เอ่ออาจจะมีคนอื่นเข้ามาง่ายขึ้นเราสามารถออกไปข้างนอกได้ง่ายขึ้นอ่าติดต่อคนอื่นได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องมีความ
อืม
balance ที่แตกต่างกับสมัยก่อนเนาะ
อืม
อืมแต่ยังไงก็ตามก็คือบ้านไม่ใช่ safe zone เนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆนะ
ใช่มากมากหน่วยย่อยที่สุดที่ทำให้สังคมเจริญก้าวหน้าหรือสังคมดีก็คือบ้าน เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราทำบ้านแต่ละคนให้ดี ในที่สุดสังคมเราก็จะดี
อืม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 
ปัญหาสังคมมาดูสิมันมาจากบ้านทั้งนั้นนะ
เออก็คือถ้าในวันที่pawinเป็นพ่อแม่คนแล้ว
อืม
อยากให้บ้านเป็น safe zone ก็คือยังไง เห็นความสำคัญต้องเราต้องเห็นความสำคัญก็คือถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งpawinได้เป็นพ่อแม่คนเนี่ยก็คือควรที่จะเห็นความสำคัญของคำว่า
นะ
safe zone ของที่บ้านก่อน
ใช่ใช่
อ่าแล้วเราก็ต้องมีศิลปะเนาะในการที่จะจัดการทำให้บ้านกลายเป็น safe zone ได้จริง
อ่าตั้งใจเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอย่างตั้งใจต
ๆอืม อืมั้แต่ว่า
งใจเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอย่างไร
แต่ว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ทุกคนหวังดีแล้วก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกป่ะเออแต่ว่าลูกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตีความหมายหรือว่าเข้าใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่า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 มันต้องวางแผนต้อง ต้องตั้งใจเลี้ยงอ่ะเออเพราะปัญหามันอยู่ข้างหน้าเยอะ
อืมอืม
บ้านต้องเป็น safe zone สำหรับทุกคน
อืมความจริงแล้วแบบอายุเยอะแล้วจริงๆเราก็อยากให้บ้านเราเป็น safe zone นะแต่ว่าตอนที่อายุเยอะแล้วอ่ะคือปัจจัยมันอยู่ที่เราเป็นหลักไง
อืม อ่าใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้มีปัจจัยเป็นพ่อแม่ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นคือขนาดเราที่อายุก็ไม่เด็กแล้วอ่าพ่อแม่เนี่ยก็อยากให้บ้านตัวเองเป็น safe zone ลูกก็อยากให้บ้านตัวเองเป็น
อืม
safe zone เหมือนกันซึ่งปัจจัยหลักก็มาจากพ่อแม่ ก็หวังว่าแบบ พ่อแม่ทุกคนจะเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็แก้ไปด้วยกัน
อืมแล้วคนที่จะเป็นพ่อแม่ในอนาคตก็
ก็เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไว้
อ่าใช่ใช่
เห็นความสำคัญของคำว่าบ้าน
ใช่ใช่
เห็นความสำคัญของบ้านที่เป็น safe zone จริง
ไอไอ
ๆอ้าวก่อน
อะไรอ่ะ
จบจบจบ
<chuckles>